อีซ้ำสะว่าซั่น <laughs> แต่ว่าหัวมันอันหลาย หัวมันใหญ่เนาะ
ผู้หลวดว่าอยากได้พันธุ์นี่ล่ะ
อันนี้ก็หัวใหญ่เด้อเนี่ย พูดเหรอ พูดเหรอ แต่ว่าบ่ขาดเด้อล่ะ สวัสดีครับ ขออนุญาตใส่มือเดียว สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ ทางช่อง YouTube บ่าวโรจน์ธรรมชาติ แล้วก็มื้อนี้นำเกษตรพอเพียงเสียงเพลงโดนใจมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ โอ้ แสงจัดจ้าจัง มื้อนี้มีแนวเฮ็ดอีกแล้วครับ พอดีข้างบ้านเนี่ยครับ ข้างบ้านบ่าวโรจน์เนี่ย เพิ่นสิขุดมันว่าซั่นมื้อนี้ พอดีน้องสาวเพิ่นสิปลูกมันปีนี้ เพิ่นบ่มีพันธุ์นะครับ บ่มีพันธุ์มันน่ะนะครับ ก็เลยว่าเขาเจ้าสิขุดมันออกจากไร่ ก็เลยสิไปขอลำเขานะครับ บ่ได้ซื้อเด้ครับ ขอเลยครับ ก็เลยสิไปตัดมันซอย ตัดลำซอยน้องสาวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่พาน้องไปตัดลำซอยกันครับ ตัดลำมันนะครับ คัดเลือกพันธุ์ดีๆไว้ ถ้าปลูกปีนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวตามบ่าวโรจน์มาครับ ว่าบ่าวโรจน์สิพาไปไฮ่มันเป็นจั่งใด ไปครับ
ก็ตามมาแล้ว เรามักลำน้อยให้เราเอาวะ
เสียหลาย มันหลุด อุ้ย <laughs> สลับหลายงวะเว้ย เออ ลงลึกอีก ลงลึกอีก เอ้ย เอ้ย เอา เกิดวะ <laughs> เอาไหม เอาไหม ฮะ อึบ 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 พวนน่ะ กันบ่โยก มันว่ามันเสียเวลา <laughs> อีแสงแสะ อีซ้ำสะอะติ
นี่เรื่องก็ทางใหม่มันต้องเก็บงานได้ ปวดบ่าวะ เออกลับมาอยู่แล้วครับ งานแข่งบ่ปู
หักซ้ำ นี่อยู่ในเถียงอันนี้
ไปถามหา
นี่แหละพันธุ์อีซังซะ ชื่อแท้มันชื่อหยังวะ เกษตรบ่
พ่อชื่อแท้มันชื่อหยัง
ชื่อเป็นทางการคือเอิ้นอิหยังก็ พันธุ์อันนี้ไหม
มาแล้วอ่ะ
แต่ว่าอันลำอันนี้บ่ยาวเท่าอยู่ที่อูออกไปเนาะ แต่พันธุ์เดียวกันบ่ เด้ เสียหัวมันบักไงเสีย
ตรงนั้นแหละ บัง
อันนี้พันธุ์หยัง มันอ้วนเนาะ แต่ว่ามันดก หัวบักไงวะ
อยากเอากลับ
อยากเอากลับบ้าน <laughs> อยากเอากลับบ้านนะนี่
อยากเอาไปล้าง
เออ บ่ล้างดอกลูก เอาไว้นี่แหละ
อยากเอาไป
หืม
อยากเอาไป
มันหนักมากเลยนะ
แต่ขึ้นรถให้หนู
โอ้ อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งเด้ เอา อีซัมแซะฮอดใส่ซะนะ
ไปเอาอันอื่นบ้าง
โอ้
เอาอันอื่น
อีซัมซ่านี่ ใบมันบ่หลาย
ใบเยอะนั่นไง
เด้ แสดงว่าพุ่นซะนะ
มันมีรอยเดียวไหม
นี่อีซัมซ่าเนี่ยใบเยอะๆเนี่ย อีซัมซะซั่น <laughs> แต่ว่าหัวมันอันลาย หัวมันใหญ่เนาะ อันนี้ก็หัวใหญ่เด้อเนี่ย พูดเหรอ พูดเหรอ แต่ว่าบ่ขาดเด้อล่ะ อุ้ย มันเยอะจริงๆนะเนี่ย นี่แหละครับ น้องสโหนสิพามาขุดมัน ก็ต้องตัดลำก่อนเนาะน้องสโหนเนาะ ตัดลำไปเฮ็ดพันธุ์ก่อนเนาะน้องสโหนเนาะ
เอ้ยสิจ้างน้องกันแจ้ไปให้
จากไร่ก่อนเนี่ย
5 ไร่ 3 งาน
5 ไร่ ผลผลิตตกไร่ละหมื่นบ่
ประมาณ
เออ ประมาณไร่ละหมื่น เอาล่ะปะ เอา สวัสดีเด็กๆ <laughs> เด็กน้อยก็มาไฮ่เด้นะ เด็กน้อยก็มาอยู่ไฮ่อยู่สวนนี่แหละครับ อยู่สวนนี่แหละ
อยากนอนแล้ว
ผู้ใดนอนนี่ยาย
บ่มีคนอยู่ดอก อันเราก็ไปนอนบ้าน
โอ้ ไปอยู่บ้านแล้ว อยู่ไฮ่อยู่สวน อันนี้ก็ลำมันเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ ปีหน้า อีซังซะ ว่าซั่น หรือชื่อทางการน่าจะเป็นเกษตรนั่นแหละครับ อันนี้ก็เอาออกเกือบหมดแล้ว พื้นที่ 5 ไร่กว่าๆ ก็ตกไร่ละหมื่นกว่านะครับเนาะ อายุของมันก็ประมาณปีหนึ่ง
เอาหมวกไปให้พี่สโน
ก็เก็บผลผลิตได้ ก็อย่างเร็วก็ 6 เดือน 7 เดือนก็ขายได้แล้วครับ ขุดได้แล้ว อย่างช้าก็ปีหนึ่ง อยากให้มันเป็นแป้งดีๆ แต่ถ้าขุดไวก็แป้งบ่ดี แต่ส่วนใหญ่เขาก็สิประมาณ 8 เดือน 9 เดือน อ่ะ บ่าวโรจน์ก็พามาเบิ่งขั้นตอนและการเก็บเลือกพันธุ์นะครับ มันสำปะหลังไว้ ถ้าเฮ็ดปีต่อไป แล้วก็มื้อนี้ยังโชคดีที่เจ้าของไฮ่เพิ่นก็ยังบ่ทันเอามันออกเบิดเทื่อ ก็ได้พามาเบิ่งขั้นตอนการงัด การขุด การตัดลำมันไว้นะครับ
ไปย่างไปหาคุณยายไป
ก็จั่งใดก็แล้วแต่นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อที่เอาลำมัน เอาพันธุ์ของมันชนิดที่จะไปปลูกเนี่ย ประมาณน่าจะเดือน 3 เดือน 4 เนาะครับ เดือนนี้เดือน 3 เนาะ ประมาณสักเดือน 4 นี่แหละครับ เพิ่นจั่งสิเริ่มปลูกมันสำปะหลังกันนะครับ มันจะได้ครบระยะเวลาในการเก็บ 8-9 เดือนหรือ 10 เดือน เก็บผลผลิตได้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็ประมาณ 8 เดือนขึ้นไปนะครับเนาะ เขาเจ้าก็เก็บผลผลิตมันสำปะหลังได้นะครับ ฉะนั้นเวลาปลูกก็ต้องเริ่มปลูกเดือน 4 เนี่ยแหละครับ เดือน 4 ถือว่าพอดีนะครับ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งบ่าวโรจน์สิได้มาอัปเดตขั้นตอนการปลูกมันสำปะหลังให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็คอยติดตามเบิ่งในรายการเสียงเพลงโดนใจ โอ้ บ่แม่น <laughs> เกษตรพอเพียงเสียงเพลงโดนใจนะครับ บ่าวโรจน์ธรรมชาตินำเสนอให้พี่ให้น้องได้ชมกันนะครับเนาะ มื้อนี้แสงแดดอาจจะบ่หลาย แสงแดดหลายนะครับ เอา จั่งใดไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ มีทั้งเสียงเพลงและก็เกษตรพอเพียงนะครับ มาแนะนำ มาพาพี่พาน้องไปเยี่ยมไปชมเกษตรกรหลาย ๆ ด้านนะครับ พร้อมกับมีเรื่องราวของบทเพลงนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนำนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมบ่าวโรจน์นะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามทุกคลิปนะครับ ที่บ่าวโรจน์อัปเดตให้ดูนะครับ มื้อนี้บ่าวโรจน์ขอลาพาจากไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ